คลิปนี้เนี่ยเนมจะมาบอกเทคนิคในการวางแผนการออมเงินยังไงให้สำเร็จไว เป็นเทคนิคใหม่เป็นวิธีใหม่ที่เจ๋งกว่าเดิมแน่นอนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ช่อง Save Money Trick เนาะ ทริคง่ายๆกับการเก็บเงินการสร้างรายได้แบบวัยรุ่นนะครับ และคลิปนี้เนี่ยเนมจะมาบอกเทคนิคในการวางแผนการออมเงิน อย่างไรให้สำเร็จไวเป็นเทคนิคใหม่ เป็นวิธีใหม่ที่เจ๋งกว่าเดิมแน่นอนนะคะโอเคเนาะคลิปนี้เนี่ยก็คือตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเนมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการวางแผนการออมเงินไปแล้วใช่ไหมแต่คลิปนั้นเนี่ยมันยังไม่ละเอียดพอมันยังไม่ดีพอมันยังไม่ดีเท่าที่ควรเนาะเนมก็เลยไปหาเคล็ดลับและวิธีใหม่ๆที่เนมใช้เองที่เนม วางแผนการออมเงินของเนมเองนะมาเล่าประสบการณ์แล้วก็มาบอกเทคนิคในการวางแผนการออมเงินให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยเนาะโอเคนะครับในการออมเงินของเนมเนี่ยเนมนะคะจะแบ่งในการออมเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นสี่ step ด้วยกันเนาะ step แรกเนี่ยเนมจะวางแผนว่าเนมเนี่ยจะมีกี่กระปุกออมสินดีนั่นก็คือเนมเนี่ยจะวางแผนกระปุกออมสินนั่นเองเนาะสองนะคะ step ที่สองนั่นก็คือเนมเนี่ยจะตั้งเป้าหมายในการออมเงินแต่ละกระปุกว่ากระปุกนี้เนมจะเก็บอะไรกระปุกนี้เนมจะทำอะไรในกระปุกนี้จะทำเพื่ออะไรใช่ไหมสามนะคะนั่นก็คือการวางแผนว่าเราจะเก็บเท่าไหร่ดีนะคะสมมติใช่ไหมกระปุกนี้เนี่ยเราจะเก็บ ห้าหมื่น กระปุกนี้เราจะเก็บแสนหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะและ step ที่สี่นะครับนั่นก็คือวางแผนว่าเราจะเก็บวันละกี่บาทนั่นเองเนาะกี่บาทวันละกี่บาทเดือนละกี่บาทอันนี้คือการวางแผน step ที่สี่เนาะโอเคนะคะไปทีละ step เลยดีกว่าเนาะมาเริ่มที่ step แรกกันเลยนะนั่นก็คือการวางแผนกระปุกออมสินของเราว่าเราเนี่ยจะมีกี่กระปุกดีเนาะจริงๆแล้วเนี่ยสมมติใช่ไหมเนมวางแผนว่าเฮ้ยเรามีเราจะมีกระปุกประมาณสักสี่กระปุกและกันอ่ะเมื่อเราวางแผนกระปุกแล้วว่าเฮ้ยกระปุกนี้มันต้องเป็นแบบนี้นะเพื่ออะไรเพื่อเวลาถ้าเราเก็บเงินเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำสำเร็จแล้วนะแค่การวางแผนกระปุกมันก็ทำให้เราสำเร็จแล้วสมมติใช่ไหมเอ้ยกระปุกนี้นะกระปุกแรกเนี่ยจะต้องเป็นสีชมพูเนาะกระปุกที่สองต้องเป็นสีฟ้าอะไรอย่างนี้นะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มวางแผนกระปุกออมสินก่อนว่าเราจะเอากระปุกแบบไหนดีกระปุกแบบไซส์กระปุกแบบไม่ไซส์กระปุกแบบทึบกระปุกแบบกระเบื้องหรือว่าจะเป็นแบบใส่ถุงสูงสูงซิปล็อกอะไรประมาณนี้เนาะให้ทุกคนนะเริ่มในการวางแผนกระปุกก่อนเนาะและกระปุกของเนมนะก็คือจะเป็นกระปุกแบบนี้เลยนะก็คือเนมเนี่ยชอบแบบเออเวลาเก็บเงินใช่ป่ะเราก็ต้องเก็บเงินในกระปุกแบบนี้เนาะนี่เป็นกระปุกแบบนี้แล้วก็กล่องนะคะเป็นกล่องแมสนั่นเองนี่กล่องแมสอย่างนี้นะแล้วในกล่องแมสเนี่ยที่เนมวางแผนไว้เลยนะกระปุกเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบที่เป็นแบบเหมือนแบ่งแยกไว้แล้วนะอันนี้เก็บอะไร อันนี้เก็บทำอะไรแบบเป็นใส่ถุงแกงไว้แล้วนี่ เป็นไงแบบไม่ต้องไปซื้อกระปุกเลยเนาะอันนี้ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ก็คือได้มาจากแบบเวลาเราไปซื้อข้าวกล่องเซเว่นอะไรประมาณนี้เนาะ และนี่ก็คือ step ที่หนึ่งนะ นั่นก็คือการวางแผนกระปุกออมสินนั่นเองครับ step ที่สองนะครับ นั่นก็คือการตั้งเป้าหมายนะคะในการออมแต่ละกระปุกว่าเฮ้ยกระปุกนี้ฉันจะเก็บไปเพื่ออะไรกระปุกนี้ฉันจะเก็บทำไม มาดูตัวอย่างกันนะ สมมุติใช่ไหมเนมเนี่ยได้กระปุกแล้วเนม เนมว่าเฮ้ยฉันเนี่ยจะเก็บทั้งหมดสี่กระปุกแล้วกัน กระปุกนี้ก่อนแล้วกันนะ กระปุกนี้เนี่ยฉันจะเก็บเอาไว้เพื่อนี่ เก็บเอาไว้เติมเงินเติมเกม เก็บเอาไว้นู่น เก็บเอาไว้นั่น นี่ อันนี้ก็คือกระปุกเอาไว้เติมเงินโทรศัพท์นั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็เป็นไงนี่ เติมเงินโทรศัพท์นะ ให้เขียนติดไว้เลยว่าเฮ้ยนี่คือเป้าหมายของฉัน นี่คือเป้าหมายของฉัน ฉันจะต้องทำให้ได้อะไรประมาณนี้เนาะนั่นคือการตั้งเป้าหมายนะครับนี่ อันนี้ก็อาจจะเป็นการเก็บเหรียญ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบซื้อนู่นซื้อ iPad เก็บเงินเพื่อพ่อแม่เก็บเงินเพื่อตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยนะทุกคนต้องตั้งเป้าหมายในการออมเงินเนาะตั้งเป้าหมายออมเงินเนี่ยเนมบอกเลยนะเคล็ดลับง่ายๆหนึ่งคุณอยากตั้งเป้าหมายทำอะไร แล้วสิ่งนั้นมันต้องชัดเจนที่สุดสมมติใช่ไหมคุณจะตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยฉันจะเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ โทรศัพท์ อันนี้ชัดเจนไหมชัดเจนว่าเฮ้ยฉันจะเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ โทรศัพท์รุ่นนี้นะ รุ่นนี้นะ รุ่น ไอโฟน สิบเอ็ด นะ ให้มันชัดเจนเลยว่าคุณจะเก็บเงินไปเพื่ออะไร ดังนั้นเนี่ยในการตั้งเป้าหมายเนาะ เคล็ดลับง่ายๆ คลีง่ายๆเลยนั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนไว้ก่อน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่อยากได้และชัดเจนมากที่สุดเนาะ เคล็ดลับที่สามนะครับนั่นก็คือเราจะต้องวางแผนว่าเราจะเก็บกี่บาทดีนะคะ นี่ก็เหมือนกันเนาะอ่ะสมมติใช่ไหมนี่ อันนี้กระปุกเดิมเลยก็คือเก็บเงินโทรศัพท์ใช่ไหมเราจะเก็บเงินกี่บาทล่ะ เท่าไหร่ดี กระปุกนี้เนี่ยเราจะต้องเก็บให้ได้อาทิตย์หนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยบาท นี่ก็เป็นการเออวางแผนว่าเฮ้ยฉันจะเก็บเงินเท่าไหร่ดีนะคะ มันไม่ใช่ขั้นตอนที่มันยุ่งยากเนมจะแบบไม่พูดให้มันยุ่งยากแล้วกัน เพราะมันเป็นเคล็ดลับของเนมเองตัวของเนมเองที่มันง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากที่มันได้ผลแน่นอนนะคะนั่นก็คือการที่คุณจะวางแผนว่าเฮ้ย กระปุกนี้เนี่ยฉันได้เก็บเท่าไหร่ดีเนาะอ่ะ step ที่สี่นะครับ step สุดท้ายมาเร็วมากเลยนะคะนั่นก็คือวางแผนว่าเราจะเก็บวันละกี่บาทดี เดือนละกี่บาทดีนั่นเองจ้ะอันนี้เนี่ยให้เราวางแผนเลยนะว่าเฮ้ยกระปุกนี้เนี่ยฉันจะเก็บวันละยี่สิบบาทห้าวันอะไรประมาณนี้ เขียนจดไว้เลยก็ได้นะ เหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยที่เนมจดไปเนาะก็คือเป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กนะที่เนมจดไปนั่นเองว่าวิเนมจะเก็บวันละเท่านี้นะ เท่านี้นะ เท่านี้นะ เพื่อนี้นะ เพื่อนี้นะ กระปุกนี้ฉันได้เก็บวันละเออเก็บเหรียญนะ กระปุกนี้ฉันได้เก็บอันนู้นอันนั้นอันนี้เก็บแบงค์ยี่สิบนะ เก็บเดือนละร้อยบาทนะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกเลยว่าเฮ้ยเราจะเก็บวันละกี่บาทดี เก็บวันละเออเท่าไหร่ดี เดือนละเท่าไหร่ดีเนาะอ่ะ โอเค ขอมาสรุปตรงนี้แล้วกันนะคะว่าเทคนิคในการวางแผนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะคะเราต้องวางแผนกระปุกออมสินก่อนนะว่าเรามีกี่กระปุกนั่นเองเนาะอ่ะสองนะครับ เราจะต้องตั้งเป้าหมายแต่ละกระปุกว่าเฮ้ยกระปุกนี้ฉันเอาไว้ทำอะไรอย่างเช่น เราตั้งเป้าหมายกระปุกนี้ว่าฉันได้เก็บเงินซื้อแมสอะไรประมาณนี้เนาะสามนะครับ เราจะต้องวางแผนว่าเราจะเก็บเท่าไหร่ อันนี้ฉันจะเก็บหนึ่งล้านบาทอะไรประมาณนี้เนาะสี่นะครับ นั่นก็คือเราจะต้องวางแผนว่าเราจะเก็บวันละกี่บาทเดือนละกี่บาทกี่ปีถึงจะได้เท่านี้สมมติใช่ไหมหนึ่งล้านบาทฉันได้เก็บสิบปี เก็บวันละสิบบาทอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะเอาง่ายๆเลยนะคะสรุปมาง่ายๆ แบบไม่เป็นทางการสักทีเนาะโอเค คลิปนี้นะคะก็จบเป็นที่เรียบร้อยเนาะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ทุกๆคนนะทุกๆคนเลยเนาะโอเค คลิปนี้เนมไปละอย่าลืมกด Subscribe นะช่อง Save Money Trick ด้วยเนาะเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของการเงินการสร้างรายได้นะครับโอเค คลิปนี้เนมไปละอย่าลืมกด Subscribe นะ Save Money Trick เนาะเนมลงคลิปทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกากดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้เลยนะครับ คลิปนี้ในเวลาสวัสดีครับ